แพ็คกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็รีบพาน้องไปสนามบินเลย เพราะเป้าหมายเราคือประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานครบรอบ สี่สิบ ปีของน้องแล้ว คือจะบอกว่าอลังการจริงอะไรจริง พอเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับหมู่บ้าน Sylvanian Families แบบนี้เลย ในงานเขาจะมีน้องๆตั้งแต่รุ่นแรกๆถึงรุ่นปัจจุบันเลย ซึ่งฉากแต่ละอันทำถึงมาก เดินไปเดินมาก็มาเจอเมือง fairy ตรงนี้อีก แล้วตรงนี้มีที่ให้เราเอาน้องไปวางถ่ายรูปด้วย ตัวข้างหน้าเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่กว่า ตัดภาพมาเกี้ยซื้อเพื่อนเพิ่มให้น้องๆแล้วเรียบร้อย กะว่าพวกบ้านหรือของใหญ่ๆเดี๋ยวไปซื้อที่ไทยเอาละกัน กลับไทยไปเจอแน่